คะตอนนี้ลูกค้าหล่อมาก นะคะทุกคนแล้วก็สำหรับเคสนี้นะคะเราอยู่กับคุณกันนะ เสริมจมูกกับทรินิตี้ไปหนึ่งเดือนกว่าๆนะคะ วันนี้เนี่ยมาทำอะไรคะคุณกัน
มาเช็คทรง
มาเช็คทรงนะคะ โดยรวมแล้วปกติไหมคะคุณลูกค้า
ปกติครับ
อ่าโดยรวมแล้วปกตินะคะ ทุกคนก็คือว่า หนึ่ง เดือนก็จะมีช่วงเวลาให้คุณลูกค้าได้เข้ามาพบปะ แล้วก็เช็คทรงกับคุณหมอตามปกติของทรินิตี้นะคะสำหรับเคสของคุณกันนะคะ ฐานเดิมของลูกค้าเลยนะคะ คุณหมอแจ้งว่าฐานคดแล้วก็มี hump สูงช่วงสันจมูกนะคะ แล้วก็จะมีลักษณะของช่วงปลายจมูกที่งุ้มลงนะคะ ลูกค้าก็ทำให้ตอนนี้พอคุณหมอได้ทำการแก้ไข แล้วก็ใช้เทคนิคพิเศษของ Trinity ยืดปลายไป จมูกคุณลูกค้าเนี่ยเปลี่ยนมากๆนะคะ ดูคมมากๆ แล้วก็เป็นความโด่งที่เข้ากับหน้าคุณกันมากๆเลย เดี๋ยวมาคุยกับคุณกันกันดีกว่านะคะว่าหลังทำไปหนึ่งเดือนเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ เป็นยังไงบ้างคะลูกค้าหลังทำไปหนึ่งเดือน คนรอบข้างเนี่ยมีคนทักเยอะไหมคะลูกค้า
มีค่ะมีเขาก็ทักว่าจมูกสวยแบบดูหน้าคมขึ้นอ่ะ
ใช่แล้วลูกค้าหน้าคมขึ้นกว่าเดิมมากๆ แล้วก็ปลายพุ่งมากๆ แล้วมีคนแบบว่าอยากมาตามบ้างไหมลูกค้า
มี มี
มีแนะนำไปแล้วบ้างด้วยใช่ไหมคะ
ใช่บอกว่าที่นี่บริการดีค่ะให้มาทำ
อ่าขอบคุณมากๆค่ะคุณกัน แล้วก็ถามก่อนว่าก่อนที่จะถึงหนึ่งเดือนเนี่ยเขาจะมีช่วงของการถอดเฝือกแล้วก็ตัดไหม การดูแลตัวเองในช่วงก่อนจะตัดไหมเนี่ยยากไหมคะลูกค้า
อืม ปกติคือหลังจากที่ทำเสร็จมันไม่ค่อยบวมเท่าไหร่ก็เลย เวลาดูแลตัวเองก็แค่กินกินยาตามที่คุณหมอให้มาแล้วก็กินแค่น้ำมะพร้าวเพิ่มแค่นั้นเอง
ก็การดูแลตัวเองก็แสนจะง่ายนะทุกคน สามารถใช้ชีวิตได้ปกติเลยหลังจากที่ทำไปนะคะ แทบไม่ต้องพักฟื้นเลยนะ พักแค่วันเดียวก็พอแล้วนะคะทุกคน แล้วก็บอกเลยว่าการดูแลตัวเองช่วงหลังทำเนี่ยก็สำคัญมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวขอถามบรรยากาศตอนที่ลูกค้าอยู่ในห้องผ่าตัดเนี่ยมันน่ากลัวไหมคะลูกค้า เพราะว่าของคุณลูกค้าเนี่ยเป็นเคสเสริมใหม่ด้วย มีความกังวลหรือมีความกลัวตอนอยู่ในห้องผ่าตัดไหมคะ
กลัวตอนแรกกลัวเพราะว่าไม่เคยทำอะไรเกี่ยวกับหน้าเลย กลัวว่ามันจะเจ็บ
ก็คือลูกค้าเนี่ยก็มีความกังวลเนาะ เพราะว่าเป็นเคสเสริมใหม่ด้วย แล้วลูกค้าไม่เคยทำอะไรมาก่อนเลย แต่ปรากฏว่าพอเจอคุณหมอแล้วคุณหมอเป็นยังไงคะ ดุไหมลูกค้า
ชิลอะค่ะ
อ่าคุณหมอชิวๆไม่เจ็บอย่างที่คิด
ไม่เจ็บอย่างที่คิด
แล้วก็คุณหมอก็ใจดีทุกคนนะ คุณหมอของ Trinity เนี่ยไม่มีดุไม่มีดุเลยนะคะทุกคน ใครอยากเข้ามาได้ทรงแบบหล่อๆแบบคุณกันนะคะ สันจมูกคมๆชัดๆ ปลายพุ่งๆเนี่ยนะคะ แคปหน้าจอนะคะ ส่งให้พี่แอดมินได้เลย คุณบีบีบอกว่าคลินิกอยู่ไหนคะ คลินิกอยู่ระหว่างลาดพร้าว ยี่สิบสี่ กับ ยี่สิบหก ค่ะ คุณลูกค้า คุณลูกค้า ตามเข้ามาได้เลยนะ ลูกค้าไม่ว่าอยากอยากได้ทรงแบบหล่อๆคมๆแบบนี้ หรือว่าอยากได้ทรงสวยสายฝอหรือจะเป็นสวย slope สายหวานทรงสารางนะคะ ก็ทำได้หมดเลยคุณหมอที่ Trinity นะคะ อ่าจองแล้วค่ะ รอนัดทำสิ้นปีได้เลยค่ะพี่บีบี แล้วพบกันนะคะ ลูกค้าความสวยรออยู่นะทุกคนอ่าแล้วก็สำหรับเทคนิคที่คุณหมอใช้กับคุณกันนะคะ จะเป็นเทคนิค NTLT นะคะ จากเดิมที่คุณลูกค้าเนี่ยมีปัญหาปลายงุ้มนะคะ ตอนนี้คุณหมอมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้าง เนื่องจากสันจมูกก็มีฮัมสูงด้วย เป็นคนมีฮัมสูงด้วยก็มีการแก้ไขโครงสร้างใหม่ แล้วก็ช่วงปลายที่มีความงุ้มเนี่ย คุณหมอก็แก้ไขแล้วก็ใช้เทคนิค NTLT ในการยืดโครงสร้างปลายจมูกนะคะ โดยการใช้เนื้อเยื่อหลังหูรองปลายอีกครั้งหนึ่งนะคะทำให้ปลายจมูกเนี่ยดูโด่งนะคะ แล้วก็จมูกยาวขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็เป็นความโด่งที่ไม่ฝืดเนื้อคืออยู่ในระยะปลอดภัยนั่นเองนะ ทุกคนไม่ต้องกังวลเลยนะคะ
หล่อแล้วหล่ออีก
หล่อแล้วหล่ออีกอ่ะใช่ค่ะพี่ค่ะหล่อแล้วก็หล่ออีกขึ้นไปนะคะ
หล่อแล้วหล่ออีก
คุณกัน แล้วก็สำหรับไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ชาย คุณผู้หญิงนะคะ ใครอยากหล่ออยากสวยนะคะ ได้หมดทรินิตี้นะคะ คือเสกให้ได้หมดเลยนะคะ ก็สำหรับเคสนี้นะคะของคุณกันเนี่ยก็ทำกับคุณหมอชัยไปนะคะ โอเค เดี๋ยวให้คุณกันฝากถึงเพื่อนๆทางบ้าน ที่เขากำลังลังเลอยู่หน่อยค่ะลูกค้าว่า เอ๊ะ จะเจ็บไหมนะ คุณหมอจะดุไหมนะ มันจะน่ากลัวอย่างที่คิดไหมนะ
อืมโอเค ก็ใครที่อยากมาทำนะก็มาได้เลยไม่เจ็บอย่างที่คิดฉีดยาชาแป๊บเดียว ไม่เจ็บแล้ว
โอเค เห็นไหม คุณกันบอกว่าชิวๆนะคะ เพราะว่าฉีดยาชาเนี่ยก็ไม่ต้องมโนไปเองว่ามันจะต้องเจ็บอะไรเหมือนที่เขาพูดกันนะคะ
อืม
ให้ลองเข้ามาก่อนเราจะรู้ว่าเป็นอะไรที่จิบๆมากๆ เพราะว่าคุณหมอที่ทรินิตี้เนี่ยมือเบาทุกคนนะทุกคนอ่า อย่าลืมเข้ามานะคะทุกคน แล้วก็ใครที่อยากได้ทรงแบบไหนก็ยื่นเล็บให้คุณหมอดูได้ หรือจะไปดูแบบในหน้าเพจของ Trinity Clinic ได้เลยนะคะ คลินิกอยู่ระหว่างลาดพร้าว ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ถึงลาดพร้าว ยี่สิบหก ค่ะคุณลูกค้า อ่าตามกันมาได้เลยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากแบบว่า เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อัปเดตอยากดูคุณกันในช่วง สาม เดือนหรือว่าช่วงแบบ เอ่อหกเดือนอะไรอย่างเงี้ย ก็คอยติดตาม Trinity เอาไว้เผื่อวันไหนฟุกๆคุณกันเข้ามานะ ให้ทาง Trinity เนี่ยดูแลนะคะ ก็พลอยอาจจะขอคุณกันมาไลฟ์สดอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมความหล่อกันอีกรอบนึงนะคะทุกคนอ่าวันนี้เดี๋ยวให้ลูกค้าไปพักผ่อนก่อนนะคะขอบพระคุณมากนะคะ
ครับ ครับ
บ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอถ่ายรูป